เครื่องเดิมๆครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลด้วยนะฮะตามจุดตามซอกตามมุมต่างๆก็จะเป็นรถเดิมๆทั้งหมดจะมี daylight อยู่ในตัวโคมเดียวกันล้อจะเป็นของเดิมนะฮะสำหรับตัวโฉมนี้นะแต่ยางเปลี่ยนใหม่4เส้นนะครับเป็นตัวดันลอป AT20 โปรโมชั่นสิงหาคมนี้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ออกรถ88 บาทรับฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทและประกันเครื่องเกียร์2 ปีซ่อมศูนย์ทั่วประเทศสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ10ประตูเกียร์ออโต้นะฮะปี 16 ผ่อนเดือนละ 8,000 บาทนะครับแล้วก็สำหรับในเดือนนี้เนี่ยขอเพียงคุณลูกค้าดูคลิปวิดีโอนี้มานะเอาโปรโมชั่นดีๆจากทางโชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ไปด้วยนะครับมีออกรถใช้เงินแค่88 บาทนะครับแล้วก็บัตรเติมน้ำมันอีก 5,000 บาทครับซื้อประกันซ่อมศูนย์เนี่ย2 ปีเพราะนั้นสำหรับมิตซู4ประตูเข้าใหม่ตัวนี้ซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีขาวเดิมๆนะฮะปี 2016 ท็อปสุดขับเคลื่อน2ล้อจอ DVD นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันหน่อยว่าสภาพกับ rate ผ่อน 8,000 บาทแต่ถ้าเกิดยังถามว่าคนต้องการเยอะไหมถ้าเกิดเป็นตัวรถ4ประตูแบบนี้เยอะมากกว่าปกติแน่นอนเพราะมันใช้งานในครอบครัวได้ตรงเป้าหมายนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยไฟมันจะให้มาเป็นตัวโปรเจคเตอร์ซีนอนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดยังเป็นของมิตซูเนี่ยพอมันเป็นตัวโคมลูกแก้วเนี่ยเขาจะเรียกกันแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี daylight อยู่ในตัวโคมเดียวกันและชุดตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยอันนี้จะเป็นหลอดไส้แบบธรรมดานะครับมิตซูเนี่ยตัวหน้า All New เนี่ยมันจะมีการผลิตออกมา2แบบ แบบแรกนั่นคือจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้แต่ถ้าเกิดยังเป็นปี 2017 ขึ้นไปมันจะเป็นตัวสีรมดำนะครับถ้าเกิดถามว่าแตกต่างกันเยอะไหมไม่เยอะหรอกครับแตกต่างกันแค่ตัวกระจังหน้าแต่ว่า part body ทุกอย่างอะไรพวกนี้คือเหมือนกันหมดแต่มันใช้คำเรียกว่าเป็นตัว minor change นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับ 2.4 นะฮะ ไมเวคคลีนดีเซลเทอร์โบนะครับถ้าเกิดอย่างปกติตัวก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นกันก็จะเป็นตัว 2.5 นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างปัจจุบันพอมันเปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่ปุ๊บเครื่องจะเป็น 2.4 และ 2.5 จะอยู่กับตัวเตี้ยอย่างเดียว เป็นแบบนี้เลยนะฮะเครื่องเดิมๆครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลด้วยนะฮะตามจุดตามซอกตามมุมต่างๆก็จะเป็นรถเดิมๆทั้งหมดคือถ้าเกิดอย่างมือสองเนี่ยปีประมาณเนี่ยเรารับประกันโครงสร้าง 100% นะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อไปแล้วตรวจสอบและพบเจออย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะ การบริการก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบไฟนอกในทุกอย่างเราจัดการให้หมดแล้วก็ขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับคือถ้าเกิดอย่างรถพอเวลาล้างเนี่ยมันต้องเอาไปขัดสีนะเพราะว่ามันจะได้เงามันจะได้ฉ่ำและอยู่กับเราเป็นแบบขาวฉ่ำๆนานๆแต่ถ้าเกิดอย่างตรงนี้เนี่ยพอเวลาเราล้างเสร็จแล้วไม่ได้มีการขัดสีเนี่ยมันอาจจะซีดไวนิดนึงเพราะฉะนั้นในเรื่องของการก่อนส่งมอบเนี่ยอันกล้าพูดได้เลยว่าไม่ได้มีตรงจุดใดจุดหนึ่งเลยที่แตกต่างจากออกป้ายแดงนะครับแล้วก็กรองอากาศมีการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับตัวแบตเตอรี่ก็มีการเปลี่ยนลูกใหม่ให้แล้วถ้าเกิดอย่างเราลองนับเนี่ยปีนี้ปี 2024 รถมันก็จะเท่าว่าอายุ 8 ปีถ้าเกิดยังแบตยังเป็นตัวปี 2016 อยู่อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องใช่ไหมครับยังไงคุณลูกค้าก็ต้องขอให้เราเปลี่ยนอยู่ดีแต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องคุณลูกค้ามาบอกเราเราสามารถที่จัดการทำตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะนั้นรถมันจะพร้อมใช้งานทันทีถ้าเกิดออกจากโชว์รูมเราไปแล้วนะครับสีด้านข้างนะฮะเดิมสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคัน ตรงนี้แหละครับคือส่วนสำคัญเลยว่าพอเวลาสมมุติว่าอย่างเรามาดูรถยนต์มือสองเนี่ยใต้ทรงใต้ซุ้มอะไรพวกนี้ทุกอย่างดูได้หมดเลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นตัวโครงสร้างเดียวกันแบบนี้นะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราอาจจะยังดูไม่เป็นยังดูไม่ชินยังไม่แน่ใจว่าตรงนี้เดิมหรือว่าไม่เดิมอะไรแบบนี้คือตอนนี้มันจะมีการทำมาตรฐานสำหรับรถยนต์มือสองออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งครับนั่นก็คือบริการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากทางญี่ปุ่นหรือว่าจะเป็นทางฝั่งยุโรปอะไรพวกนี้มันก็มีให้เราเลือกใช้ทั้งหมดถ้าเกิดอยากให้ตรวจไททันคันนี้ยินดีทำให้ได้ทันทีนะครับแล้วก็ตัวล้อจะเป็นของเดิมนะฮะสำหรับตัวโฉมนี้นะแต่ยางเปลี่ยนใหม่4เส้นนะครับเป็นตัว Dunlop AT20 นะครับอันนี้เราก็ไม่ได้มีการบวกเพิ่มไม่ได้มีการคิดเพิ่มนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างตัดด้วยโครเมียมทั้งใบแล้วก็มือเปิดทั้ง4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับมีเป็นตัวปุ่มอันนี้เรียกว่า Smart Entry นะฮะไว้พอเวลาที่เราอาจจะเดินออกมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ถือของแบบพลุงพลังกดปุ่มนี้ทีเดียวมันก็จะปลดล็อกให้หรือว่าถ้าเกิดต้องการล็อกรถก็กดปุ่มนี้ทีเดียวมันก็จะล็อกรถให้นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูสภาพภายในกันบ้างครับ รถเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราดูด้านนอกเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยเราต้องมาดูภายในด้วยสะอาดไหมดูดีหรือเปล่านะครับหรือว่ามีกลิ่นอะไรที่มันไม่พึงประสงค์อะไรแบบนี้หรือเปล่าทุกอย่างเนี่ยมันมีส่วนสัมพันธ์กันทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในหรือว่าตัวขุมกำลังของเครื่องยนต์มีความสำคัญเหมือนกันทั้งหมดนะครับ สำหรับตัวท็อปขับ2เนี่ยจะให้มาเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังแบบ4ก้านและก็ตัว cruise control นะครับจอเนี่ยจะเป็นจอเดิมติดรถมาของ Mitsubishi Motor Thailand แท้ๆเลยและก็ระบบปรับอากาศจะเป็นแบบออโต้ส่วนตำแหน่งของเกียร์จะเป็นออโต้แบบขั้นบันได มีโหมด shift up shift down มาให้นะครับแต่เบาะในตำแหน่งคู่หน้าเนี่ยสำหรับปี 2016 เนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นแบบปรับไฟฟ้า แต่จะได้มาเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับคือถ้าเกิดอย่างเราย้อนกลับไปข้อดีอย่างในการนั่งโดยสารรถรุ่นนี้คือมันจะสบายกว่าการนั่งรถกระบะรุ่นอื่นมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างมีพ่อแม่ลูกนะครับ รถพวกนี้เนี่ยมันเป็นรถคันแรกเนี่ยมันดีเพราะว่าอะไรมันบรรทุกได้แล้วก็ไปกันได้ทั้งคนในครอบครัวถูกต้องไหมฮะอันนี้คือมันตรงจุดมันตรงเป้าหมายอยู่แล้วสำหรับการซื้อรถกระบะคันแรกนะครับด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวกล้องมองหลังมาให้ไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับกันชนท้ายก็จะเป็นของเดิมติดมาจากมือหนึ่งแล้วเรียบร้อยรวมถึงตัวแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับเอกลักษณ์ของตัว All New Triton เนี่ยมันยังคงไว้ของตัวก่อนหน้านี้เหมือนกันนั่นก็คือจะเป็นเกี่ยวกับความโค้งเว้านะครับมันจะมีมุมองศาอะไรต่างๆนะฮะที่มันจะเป็นการออกแบบมาในเอกลักษณ์ของตัว Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้เป็นอีกคันที่อันอยากจะนำเสนอและก็ลองให้ดูเป็นทางเลือกได้อยากขายมากๆนะครับเพราะว่าสำหรับอย่างตัวรถเนี่ย8 ปีตัวนี้ใช้งานไปประมาณ 100,000 กิโลนะฮะรถ8 ปีใช้งานไปประมาณ 100,000 กิโลเนี่ยอีกอย่างคือราคามันซอฟลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างลูกค้านะครับที่ทำงานประกอบอาชีพทั่วไปไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับหรืออาจจะเป็นอาชีพอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะครับเรามีหลักแหล่งที่มั่นคงนะครับอาจจะจดทะเบียนสมรสหรือว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เป็น LGBTQ สำหรับกระบะตัวนี้หรือว่าอาจจะเป็นรถรุ่นอื่นออกได้เหมือนกันทั้งหมดเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับคราวนี้เรามาฟังราคากันบ้าง ตัวนี้ปี 16 ตัวท็อปขับ 2 4 ประตูออโต้ เอาไปในราคา 459,000 บาทพอครับ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,400 หรือว่าอาจจะต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำ นะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าถามว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมเครดิตดีเนี่ยคือฟรีดาวน์ได้เลยใช้เงินออกรถ88 บาท นะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่มีเครดิตเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเช็ครายละเอียดของตัวยอดจัดไฟแนนซ์ก่อนว่าอย่างของธนาคารนี้ได้เท่าไหร่ว่าอย่างของธนาคารนี้ได้เยอะกว่าหรือเปล่าหรือว่าธนาคารไหนที่มันรวมอยู่ในโชว์รูมนี้มันมีเงื่อนไขและก็ดอกเบี้ยดีๆให้เรามากที่สุดเราก็จะมุ่งตรงไปธนาคารนั้นมันจะเป็นแบบนี้ครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังถามว่าต้องใช้ดาวไหมหรือว่าอะไรแบบนี้สำหรับคนที่ไม่เคยมีประวัติในการทำธุรกรรมการเงินมาไม่ต้องกังวลเพราะว่าแบบนี้คือมันต้องมีการคุยมีการปรึกษามีการถามข้อมูลมีการถามเหตุผลก่อนที่จะซื้อรถแน่นอน ตัวนี้ 459,000 นะครับสำหรับดูคลิปนี้มาออกรถ88 บาท ฟรีบัตรน้ำมัน 5,000 บาทแถมกลับบ้านให้เลยแล้วก็จะซื้อประกันซ่อมศูนย์ให้2 ปี ถามว่าตรงนี้คืออะไรซ่อมศูนย์2 ปี เน้นย้ำนะฮะ สามารถซ่อมศูนย์ Mitsubishi ได้ทั่วประเทศ อยู่จันทบุรี อยู่ระยอง อยู่ตราด อยู่เชียงใหม่ อยู่แม่ฮ่องสอน อยู่สุราษฎร์ อยู่พังงา เอาไปเข้าศูนย์ในบริเวณที่พักอาศัยใกล้บ้านของท่านได้เลย เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจโทรติดต่อมาได้เลยนะครับ 089-110-4954 หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้สะดวกช่องทางไหนติดต่อมาช่องทางนั้น ครบถ้วนชัดเจน ราคาดี ตัวรถมีคุณภาพมาซื้อกับเราได้เลย และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ